สวัสดี อี พี สอง
อืม
ของวันที่สิบห้า
อืม
เมษายนค่ะพี่น้อง
อืมพี่น้อง
หมานมาเลยแบบที่นี่
สวัสดีครับพ่อเลี้ยวพ่อจุ้มแล้วพี่น้องจุ้มจุ้มเลยจุ้มจุ้ม
นี่ เห็ดไข่ค่ะ
อืม
เห็ดไข่ล้วนๆหนึ่ง
จุ่มเลยครับ หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
นี่
หายเดียวไปเบิ่งทางผลก่อนใกล้ๆ
นี่นี่นี่
อ่า
สี
สี่
โอ้นับนับ
ห้า หกพี่น้องจุ่มที่หก นี่ นี่
อืมนี่ทางไหนก็มี เห็นไหม
เออเห็นแล้วเอาตัวนี้ก่อน
อืม เก่าเก่า
อันนี้เจ็ด
เก่าจูบ
แปด เฮ้ย เก้า เก้าจุ่มพี่น้อง
เอ้ย
มันมันค่ะ
เห็ดไข่ขาวพี่น้อง
เปิด คลิปมากับมันเลย
อืม
เห็ดขาวดินค่ะพี่น้องหรือว่าเห็ดข้าวแป้งด้วยค่ะ อ้าวไปเรื่อยๆน้องเห็ดลังแลค่ะ โอ้ยดอกไง โอ้ดอกงามดอกแข็งเลยค่ะ สองดอก ค่ะพี่น้อง สวีทเก็บถ่าได้เป็นกรอบด้วยพี่น้อง
เก็บถาเล่น มีดไหม
เฮ้ยอืม เดี๋ยว รอก่อนรอก่อน นี่ดอกงามๆเลยค่ะเห็ดข้าวแป้ง
นี่ดอกนึง เก็บเห็ดขาวไปก่อนจะค่อยไปเก็บเห็ดละงกเนาะ
นะ
<laughs>
อ๋อเห็ดข้าวแป้งรั่วๆเลยค่ะพี่น้อง
ดูดูเลย
รั่วๆเลยพี่
<laughs>
ช่วงนี้รั่วให้ข้าวแป้งไปก่อน
ท่านเข้าข้างในเห็นดิเห็ดลังเลย ส่งเขามาแล้ว
พี่น้องตุ้มงามๆเลยค่ะ แข็งดีขนาด อ้าวมาอีกแล้วพี่น้อง มา เรียงกันเลย เฮ็ดหยังดอกอย่าไปจับเถอะอันบ่แม่นดอก
โอ้ยตะตุงตวงตุงตะตุงตวง
เอาใหม่ออกเบิ่ง
อืม อืม
สวยงามมากเอาเลย
มาเลย อี
เป็นยังฝุ่นไอ้พ่อหมู่หา
เงียน
นี่พี่เจยบ่ได้มาเด้อค่ะ
ทำบุญ
เราทำบุญติดภารกิจตักบาตร
ติดภารกิจ
แล้วก็นี่กะกับบ่คิดว่าสิได้มาคือกันแหละ คือจะได้ดอกบ่าวสุวิทย์ตื่นขึ้นกัน
พอดี พอดีงานมันช่วงบ่ายสามเนาะก็เลยว่าเออมันมีเวลาอยู่ก็เลยมา
ไปผัดว่า งานแห่ช่วงบ่ายสาม ก็เลยว่ามีเวลาก็เลยแวบมาแป๊บเดียวค่ะ ขาลายงามๆเลยค่ะพี่
งามอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องจ๋า
<laughs> นี่
อืม
ขาขุนเดี๋ยว
อืม
เอาจับเลย
อืม
งามเลยค่ะพี่น้อง
ขาลายสอง
มันเป็นขาขนเลยค่ะนี่
อืมขาขน
มันสิอีกชนิดหนึ่งมันสิขมค่ะ แต่ว่าชนิดนี้บ่ขมค่ะแซ่บ
เสียงมอไซค์มันขึ้นไปหาเห็ดพี่น้อง
อืม เห็ดขาวค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเห็ดข้าวแป้งไหม ตุ่มค่ะพี่น้อง งามมาโผดเนาะแข็งดีค่ะ
อืม
เหยียบซะหน่อยตีน
เอ๊ะ ใคร โอ้เห็น อุ้ยใหม่ยังจะมีหากใหม่ออกมาจังสิ
พูนไม่โพูนอีก เอาดอกนี้ก่อน ถึงขาลายค่ะขาขุน หักเอาเลย ชีวิตว่าเฮ็ดข้าวแป้งออกเปิ้งดินเลยพี่น้อง
เปิ้งเลยข้างหลังแห่งแต่หลาย
โอ้ ปูนข้างหน้าก็มี
โอ้
เอาเก็บจนวิน
เห็นเหรอ
เห็นอยู่ โอ้เรียงหลายเลยพี่น้อง นี่ สวยค่ะ ออกเป็นเวิงเลยพี่น้อง
ย่างเก็บเลยสิเลย
ยังเก็บเอาเลยซูมบ่ได้ซูมดอกค่ะบางบางดอกก็บ่ได้ซูม
บอกกับบริไทยเลยพี่น้อง
สิบ่ซูมเลยแหละไปเก็บไปโหลด กลมดูหลายก็
วิ่นเหรอ
บ่ไหว
ยีบตา อุ้ยไปไปสิ
แม่นเฮ็ดละโงก <laughs> ทำไมเป็นเห็ดปวกเนาะ
อืม
จังคือปีไก่เก็บจนสิเป็นลม
เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกนะ
อืม บ่เมื่อยเนาะ เฮ้ยพี่น้องหมู่นี่
อืมเด็กเครื่องล่ะ
เพิ่งกระตา <laughs> หมู่บักใหญ่เลย
โอ้ กลมจน
เก็บจนวิน เด่นอีกแล้วพี่น้องพอยังบุนี่ โอ้
นี่สามนี่ สามสาม
โอ้พอเห็ดละโงกแดงน้ำเขาละ
เอาเลย
เอ้า
เอาเลย
เห็ดละโงกเหลืองละโงกส้ม ของแน่เกินเห็ดละโงกแดง
สิ่งที่ตามหา ตากับมือนี้ก็เลี้ยวหาแต่เฮ็ดละโงกนะครับ
อืม เดี๋ยว
เออ งาม
อืมสวย
งามเด้พี่น้องเอ้ยเก็บน้ำกันเด้อเก็บเห็ด มือนี้ วันว่างๆ
นี่งามๆอีกแล้วพี่น้อง
ขาลายขาลายอุ้นดิดอกนั้นดีบ่
ดีอยู่ บ่ เสีย งามเลยโอ้มันบ่น่าเชื่อมันสิออกใหม่งามขนาดนี้เนาะ
อืม อืม ฮะ
เหลืองค่ะ
สองเหลือง
นะ
เหลืองสองอ่า
เหลืองคือ งามๆเลยนี่
อืม บอกสีว่าจังกำลังอันนี้เลย
แนมยากคือกันเดี๋ยวนี้มันคือใบใหม่
เมียน ตั้งขางเพื่อกะจีออกแตกๆจังสิ
อืม
เป็นคือกงจักร
ดอกนั่นค่ะ วนหาจนว่าได้พี่น้องนี่วนเลี้ยวไปเลี้ยวมากับพอ นี่ค่ะ อ๋อสวยค่ะ เฮ็ดมันนี่สวยแฮงพี่น้อง ผึ้งหวานค่ะผึ้งเหลือง ท้องก็สีเหลืองอลามเลย สวยมาก ไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดเผิ่งอีกค่ะพี่น้อง เห็นเห็ดหยัง
เห็ดทาน
ใจเบิ่ง
เห็นบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่ล่ะ
แม่น เนี่ย มึงหลังมันก่อน
บ่แม่น
เห็ดทานเลือดนี่เห็นทานเลือด
โอ้เห็ดทานเลือด
เห็นบ่มันเป็นเลือด เห็ดทานเลือดพี่น้อง
เห็ดผึ่ง
อะไรอีกแล้ว
เห็ดผึ่งค่ะ ผึ่งขาลายเหมือนเดิม ทั้งผุนเป็นหมูเลย มาไล่ไปเรื่อยๆพี่น้องขอเป็นจุ่มเลยค่ะบัดนี้
สาม
เป็นจุ่มเลยนะ
นี่เดี๋ยว
คือสิแมนมองเพิ่นละคือนี่
แมน อือ
นี่งามเลยพี่น้อง
อือ
จุ่มนี่บ่ได้
อือหือ
มีจุ่มเดียวเด้
อย่า
เอาออกอีก
อุ้ย งามงามน้องเอ้า
นี่ อันนี้เอื่นว่าตับค่ะ
ตับ
เอาเลย
อืม อืม
ดอกใหม่ๆเลยได้นี่
เดี๋ยว นี
นี่
่
นี่ก็แม่นดอกไตไม้นี่ตัวนี้หักเลย
ตัวนี้ เฮ้ยหักบ่ได้หัก
บ่
อยู่ใต้ไม้
อยู่ไตไม้
เออเดี๋ยว อู้
โอ้งามค่ะ
อู้ขา
พูนอีกอันหนึ่ง มาตัวนี้ก็หมู่บัดนี้
หือดอกนี่
เฮ้ย ต้องซ่องบอกอย่างคักเลยมันบ่แม่นว่า
เอาเลยเด้อ
เออเอาเลย หมู่นี้ยาวเป็นสิบยี่สิบดอกพุ่นค่ะพี่น้อง
โอ้โห โอ้ย
เปิด ดอกนึงดอกนี้ก่อน นี่ก็สิไปหาจุ่มเด้อบัดนี้เด้อ
นะ
อ่า
นี่
จุ่มหนึ่งสี่ดอก บ่น่าเชื่อว่าเห็ดผึ้งอันนี้มันสิออกใหม่อีกเนาะมันบ่ทันฝนมาอยู่
อืม
นี่ งามๆเลยพี่น้อง ทาอยู่บ่ทันมาหอดอยู่
โอ้ย
นอนรอมันคือไหมอะ
โอ้ยมันผุอ่ะ
บ่เอา
ไม่ได้
อันนี้ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ
รอบนี้จัดไปเห็ดผึ้งขาลายล้วนๆพี่น้อง
เออ เป็นหมู่เลย
<laughs>
เกือบเต็มตาละพี่น้อง
โอ้ดอกใหญ่ตัวนี้ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
ดอกหนึ่งดอกใหญ่
เนี่ย โอ้ยตกใจ
บอกอันนะ บอกอย่าง บอกอย่างหล่น
<laughs> บอกยากหล่น
นี่อีก อีกดอก
ห่างกันแน่เนาะตัวนี้เนาะ
อืมใหญ่ๆไป นี่ค่ะพี่น้องของบ่ซองดีๆบ่เห็นนี่
อุ้ย งามคักเลย
บ่ซองดีๆนี่บ่เห็นเลยเพราะว่าสีคือใบไม้แห้ง
มื้อนี้เงียบเหงาไม่มีเพื่อน มื้อนี้บ่มีคนอยู่ป่าเลยพี่น้อง
<laughs> เงียบเหงา น้องขาตุปุอยู่ ออกใหม่ เสย มีเพื่อนนำพี่น้องสองค่ะอยู่บ่ห่างกันปานใด โอ้สวยอีหลี ค่ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งขา สวย น้องดวงดีอีกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอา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 โอ้ยเดี๋ยวมัน
<laughs> หมานสาวกรรณิกาหมาน
เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกขาว
พ่อเฮ็ดปวกอีกแล้วค่ะ รอบนี้บ่เหยียบคือรอบนั้นเด้อบัดนี้
เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้องเห็ดปวกขาวใหญ่
จักสิเฮ็ดปวกขาวจักสิเฮ็ดปวกตาดเด้อนี่ ออกเสย นี่
อืม
อุ้ย มา
เก็บเก็บเก็บ
ขอรีราหน่อยจักหน่อย เก็บเด้อค่ะบัดนี้
เก็บเลย
แต่ว่าแข็งแห้งแหมมันบ่มีเสียม
เอาก้นก้นลึกๆเลย
โอ้ยตายเลยบัดนี้
เอากินลึกๆตาเนี่ยบ่เป็นหยังดอก
เป็นการยากเลยพี่น้อง
อืม
เป็นการยากเลย บาดนี้
เอา
ยากเลย
ไปเรื่อยๆพี่น้องมันบ่มีเสียม
ยากเลย
ยากแต่ขามันใหญ่ใหญ่บ่
อือหือท่านเห็นขาอยู่นี่
อู้ยเลิกนะ
ปาก
อู้
คนก็มาไก่เนาะบัดนี้
คนมาไก่พี่น้อง ว่าแต่บ่มีคนอยู่ในป่า แต่มันเงียบไปเลยอุ้ยมันมาตั้งปีเธอขาโค้ง
ขาโหดใหญ่เลย
โอ้ยใส่เวลาเด้อพี่น้องมีดก็มีดหน่อยมีดอ่อน ไงบ่ได้
จะสิหูว่าสิมีเห็ดปวก
โอ้ยไฟสีหัวอุ้ยยังหลายอยู่ยังหลายเฮ้ย
หักเลยอือ
โอ้ยงาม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 ลงอีกลงอีก
เฮ็ดหยัง บัวขาว
อันนี้เห็ดปวกหยังก็เขาเอิ้น
โอ้ ยืมมีดเพิ่นก่อน
เยี่ยมมีดเพิ่นก่อน
คือสิแม่นเห็ดปวกขาวใหญ่
อืม
บ่ฮู้นำบ่
เก็ดปัวขาวเลย
มันเสี้ยนเห็ด
เออผงเด้อระวัง
อู้นี่
อู้เอาเออ
มันมีแค่นั้นบ่
มันมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ท่านได้หาอยู่ครับแต่ยังเพิ่นได้เคลียร์หา
แต่ว่าคันแม่นเห็ดแนวนี้มันบ่ออกหลายดอก
แมน
บ่ คันมันออก
เฮ้ยงามครับพี่น้องเนี่ย
อืมหมาน
โอ้ยหาดอกพี่น้องหาดอก มีลงหน่อยเนาะเอาเอา โอ้ยได้ยืมมีด พ่อเฒ่า
<laughs> พอเฒ่าแล้วย่างกายมา
<laughs> ยางหาเห็ดคือกันพี่น้อง
อุ้ย
อืมเดี๋ยวสิไปกินเขาหิวเขา
เลยยืมเพิ่น อ๋อท่านได้กินคือกันครับ
เก็บแถวๆนี่แม่นบ่
ขาบ่ยาว
ครับ อันนี้
มันสิเป็นเห็ดปวกขาวหรือเห็ดปวก
เอา
มันได้เฮ็ดปัว
อันนี้ก็เริ่มขุดอยู่
ดีกำลังขุดอยู่
แต่ก็บ่ฮู้คือกัน
เบิ่งเพิ่นได้แต่เฮ็ดเพิ่งเลือด
เก็บบันไดล่ะ
โอ้ยก็ย่างมาเรื่อยๆค่ะ
ยางมาเรื่อยๆ เกิด
นั่งลงนี่ผัวก็เลย
จุ่มลงเฟซอีก
ครับ
YouTube ค่ะ
โอ้ยเจอกันอีก
ถูกครับเอาได้ยัง
เลยตัวนี้บ่ค่อยได้
เอานั่นนั่น
ขามันสั่นมันบ่ขายาวมันเป็นเห็ดปวกตาดละมั้ง
ขา เมียน
เฮ็ดบัวขาว
ปวกขาวบ่
ขาวใหญ่น่ะ
ครับผมก็ว่าขาวใหญ่เลย
แต่ว่าหันพ่อมันสีดำได้
อืม
แต่แต่ว่าบาง
ป่ะนี่
บ่คนละส
นั้นผม
ี
ผมพอสีดำประมาณ
คนละอย่าง
หาหกเจ็ดดอก
พ่ออยู่ทางใต้ หกเจ็ด
ครับ
มันบ่ออก
ดอกหมู่
อยู่
อีกแล้ว
หนึ่ง
อยู่ข้างล่าง
ไปหาวางได้คือได้เฮ็ดเผือกดำอู้เฮ็ดเผือก
เอาเฮ้ยเฮ้ย
นี่พี่น้อง
อุ้ย
หมานหมาน
หมานเลยพี่น้อง
น้ามีดบัน
หมานเห็ดปวกกับหมานเห็ดปวกเดี๋ยว
นี่ <laughs>
สุดยอด
สุดยอด
โอ้ยมาพอพี่น้องแล้วนี่ ว่าแต่สิบ่มี
โอ้พักกระไดอยู่ว่าน่ะ
มีหมูครับมื้อนี้ไอ้ครับ เมื่อวานบ่ได้มาครับติดธุระ
บอจ้า ว่านไปเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญครับเฮ็ดท่านครับ
เฮ็ดลงทานนำ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เต็มตะกร้าแล้วกลับบ้านแล้วหมานหมานแล้วค่ะ นี่
ขอบคุณมีดพ่อเฒ่าเด้อที่
ขอบคุณมีด
ย่างมาก
จากพ่อเฒ่าเพนยางมาซอง
เออยาซอง มีดตัวนี้ เอาบ่ได้พี่น้องดินโพนแข็งแห้ง
YouTube อีกแล้ว YouTube อีกแล้วแล้ววะ ไปเมื่อเดี๋ยวไปจบคลิปข้างล่างค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่มันหมาเลย
ไป หมานหมาน สองตาพี่น้องสองตา
อันนี้ตาแรกเนาะค่ะตาอันนี้ตาสองนี่หมานหอเฮ็ดปวกพี่น้องหมานทั้งสองรอบเลยบ่คือราสิพอเฮ็ดปวกค่ะ
ตานี่กับเฮ็ดปัวคือกันพี่น้องนี่
สำนี้ก็ถือว่าหมานแจ็คพอตแล้ว
แจ็คพอต
เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่
น้อยๆ
สวยๆเลยค่ะ
เอาพออีสานพาลุยก็บ่เห็นมามื้อนี้
มื้อนี้บ่เห็น
มื้อนี้บ่เห็นเลยครับ
บ่มา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องมันๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกาทำแน่ด้วยค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
เอ ซี
เราเหลือเฮ็ดอยู่
อยากเฮ็ดเป็นหลังเลย
เราเก็บเฮ็ดเบื่อ โอ้ย